สวัสดีครับคุณลูกค้าอาหารมาส่งครับ
ทำไมนานขนาดนี้ นี่เลยเวลาในระบบมาตั้งสิบห้านาทีแล้วนะ
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับพอดีมีอุบัติเหตุระหว่างทางนิดหน่อยครับ นี่อาหารครับ
ทำไมมันเละขนาดนี้ฮะแล้วจะให้ฉันกินยังไงไม่โกงไม่กินมาละเอาคืนไปเลยนะแล้วเดี๋ยวฉันจะคอมเพลนแกด้วยคอยดู
คุณลูกค้าครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับอย่าคอมเพลนผมเลยนะครับ เดี๋ยว ค่าอาหารนี้ผมชดใช้ให้เองก็ได้ครับ
ชดใช้ชดใช้งั้นเหรอ ฉันรออาหารหิวจะตายอยู่ละจะไม่ให้คอมเพลนแกได้ไงฮะ
พี่สา นี่พี่ไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมดูซึมๆเศร้าๆจัง
พอดีเมื่อกี้พี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยน่ะพี่เกือบโดนรถชน แต่ว่ามีพี่คนนึงเขามาช่วยพี่ไว้น่ะ อ้าวพี่ พี่คะ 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 พี่เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
พี่ไม่เป็นไรครับ แล้วน้องเป็นอะไรมากไหมครับ
หนูไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่พี่บาดเจ็บนี่คะ ให้หนูพาไปหาหมอนะคะ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
นี่น้อง เดินยังไงอ่ะไม่ระวังรถเลย นี่มันถนนนะไม่ใช่สวนสาธารณะ
พี่คะ หนูต้องขอโทษนะคะ พอดีว่าหนูเดินคิดอะไรเพลินๆนะคะ
เอ่อ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ ให้ผมพาไปโรงพยาบาลไหม
ไม่เป็นไรครับพี่ผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ ผมต้องรีบไปแล้วครับลูกค้ารออาหารอยู่
พี่คะ คือ หนูต้องขอโทษพี่ด้วยนะคะ ที่หนูต่อว่าพี่ ใช้คำพูดไม่ดีกับพี่อะค่ะ และหนูต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ ช่วยพี่สาวหนูไว้ ถ้าไม่ได้พี่ช่วยไว้ พี่สาวของหนูคงแย่แน่เลย เพื่อเป็นการขอโทษ ให้หนู พาพี่ไปโรงพยาบาลนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลหรอกครับ แต่พี่สาวคุณน่าจะตกใจเสียขวัญมาก ผมว่าคุณอยู่ดูแลพี่สาวคุณดีกว่านะครับ ผมยังมีงานต้องไปส่งอีกหลายเจ้า ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออพี่คะ เดี๋ยวก่อนค่ะ อาหารนี้ ฉันขอคืนนะคะ นี่เงินค่าอาหารค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อาหารมื้อนี้ คงเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้หนูยังไม่ทันได้ขอบคุณพี่เลย หนูต้อง ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ที่ยอมเสี่ยงชีวิตช่วยหนู ทำให้ตัวเองต้องบาดเจ็บแบบนี้ ถ้าไม่ได้พี่ช่วยหนูไว้อะหนูคง ถูกรถชนไปแล้วแน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่น้องปลอดภัยก็ดีแล้วครับ แต่ ต่อไปเวลาน้องจะเดินบนถนนต้องระวังให้มากกว่านี้นะครับ ถ้างั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ